เรียกได้ว่าเป็นนิยายรักฉบับฮอลลีวูดสำหรับประเด็นความรักนอกจอของพระเอกออสการ์คนดังลีโอนาร์โด ดิแคพรีโอวัย สี่สิบเจ็ด ปี เพราะว่าหลังจากที่มีคนใกล้ชิดเผยกับนิตยสาร People ว่าเขาได้จบความรักกว่า สี่ ปีกับคามิล่ามอโรน ดารานางแบบรุ่นน้องวัย ยี่สิบห้า ปี ไม่นานฝ่ายชายก็มีภาพกับสาวใหม่ทันที ซึ่งสาวคนใหม่ที่ตกเป็นข่าวด้วยคือจีจี้ฮาดิดซูเปอร์โมเดลคุณแม่ลูกหนึ่งคนดัง ซึ่งเรื่องนี้นิตยสาร Gossip in Touch รายงานอ้างแหล่งข่าวหลายแหล่งว่าจีจี้กับลีโอช่วงหลังเจอกันหลายครั้ง โดยอันที่จริงทั้งคู่รู้จักกันมาหลายปี และตอนนี้ก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เป๊ะ เพราะฝ่ายชายเพิ่งกลับมาโสด ส่วนฝ่ายหญิงก็ไม่ได้มีข่าวกับใคร หลังเลิกรากับเซนมาลิกที่สำคัญจีจี้เป็นนางแบบสาวสวยเซ็กซี่มีเสน่ห์คือสเปคของลีโอ รวมทั้งเป็นคนที่ไม่กระหายที่จะตกเป็นข่าว แต่นอกจากนี้ล่าสุด Daily Mail ยังตีข่าวพร้อมภาพบอกว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมลีโอนาร์โด ดิแคปริโอถูกเก็บภาพปาร์ตี้บนเรือยอชต์หรูที่เซนต์โปรเตส โดยมีมาเรียเบริโกวานางแบบยูเครนวัย ยี่สิบสอง ปี อดีตภรรยาของหลานชายรัฐมนตรีลิเบียในยุคมูอัมมา กัดดาฟีร่วมอยู่บนเรือด้วย อย่างไรก็ตามการเลิกรากับคามิล่ามอโรนที่คบกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก็ทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์ไม่น้อย เพราะต้นเดือนกรกฎาคมเพิ่งมีภาพเธอกับลีโอฉลองสุดสัปดาห์วันชาติสหรัฐด้วยกัน ก่อนที่ในเดือนสิงหาคมจะเลิกตัวติดกัน โดยฝ่ายหญิงอยู่กับแม่ที่เซนต์โปรเตส ส่วนฝ่ายชายกลับอยู่กับเพื่อนที่ แอล เอ แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องบอกว่าสเปคของลีโอนั้นไม่เคยเปลี่ยน เพราะคู่เดทของเขามักจะเป็นนางแบบสาวเซ็กซี่สูงยาวเข่าดี อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ถึงแม้จีจี้ฮาดิดวัย ยี่สิบเจ็ด จะเกินเกณฑ์ไป สอง ปี แต่ด้วยความหน้าเด็กแถมดีกรีความฮอตของเธอ คือเบอร์ต้นของโลก ก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร ส่วนสาวคนไหนคือตัวจริงของหนุ่มลีโอ อันนี้ต้องมารอติดตามกันต่อไปค่ะ